ตรงไหนฮะที่ พิศวงตานกฮูก
กลุ่มใหญ่เลยครับกลุ่มนี้
แล้วเขาขึ้นประมาณ กี่วันนะถึงหด
ตั้งแต่เขาแทงมองเห็นเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลา ประมาณสัก2 สัปดาห์
2 สัปดาห์
นะครับ 2 สัปดาห์แต่ถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ได้เป็น เกือบเดือนเหมือนกันนะครับผมซึ่งตัวพิศวงตานกฮูกเนี่ยจริงๆเขาชื่อพิศวงไทยทองนะครับผม ซึ่งเป็นพันไม้เกียรติประวัติตั้งเป็นเกียรติประวัติกับท่านอาจารย์ดร.อบฉันไทยทองอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรานะครับซึ่ง เราพบเมื่อประมาณปี 2557 แล้วล่ะครับผมแต่เพียงแต่ว่าที่ไม่ได้ออกนำสู่สายตาประชาชนทั่วไปตอนนั้นเรายังไม่มีความมั่นใจว่า มันจะมีจำนวนหรือปริมาณมากพอไหมนะครับกับการที่จะให้เปิดให้กับชาวบ้านหรือชุมชนหรือนัก ผู้ที่สนใจทั่วไปได้เข้ามาชมตอนนั้นจะอยู่ในกลุ่มของนักวิจัยหรือนักวิชาการที่ทำพืชตัวนี้ ซึ่งพิศวงตานกฮูกหรือพิศวงไทยทองเนี่ยนะครับผม มันเป็นพืชที่ต้องอาศัยลานะครับเป็นพืชที่เขาไม่มีลำต้นเป็นของตัวเองจะอาศัยลาย่อยสลายอาหารให้เขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของตัวพิศวงตานกฮูกเองถ้าจะได้ปีไหน นะครับสิ่งแวดล้อมดีๆฝนดีอากาศดีปีนั้นก็จะขึ้นได้เยอะ แล้วคุณสังเกตดูไหมครับว่าที่เรามาพบเนี่ยนะครับมันจะอยู่บริเวณใต้ต้นเป้งก็คือพืชตระกูลปาล์มเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สันนิษฐานว่า รากของพืชตระกูลปาล์มตัวนี้มีเชื้อรานะครับซึ่งสามารถที่จะย่อยสลายอาหารให้กับเขาได้นะครับเขาถึงขึ้นบริเวณนี้คุณลงไปดูฮะตามใต้ต้น กอหรือต้นไม้ทั่วๆไปจะไม่มีนะครับจะขึ้นเป็นอาณาบริเวณอยู่ก็จะเป็นกลุ่มๆนะครับผม จุดที่เรามาดูหรือที่ชมเนี่ยจะอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางนะครับซึ่ง แยกขึ้นมาจากถนนไม่ไกลแล้วก็อยู่ในแหล่งที่ไม่ได้ไกลจากชุมชนนักนะครับผมส่วนจุดที่เราสงวนเอาไว้สำหรับให้กับการศึกษาวิจัยเนี่ยก็จะ กันเอาไว้ต่างหากนะครับผม
ท่านนายอำเภอครับ เคยเห็นพิศวงตานกฮูก
ครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เข้ามาดูนะครับ เนื่องจากว่าได้รับการแนะนำจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับให้เชิญมาเยี่ยมชมดูพิศวงตานกฮูกในวันนี้ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ สวยมากครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับตอนแรกก็ คิดว่าจะ ตัวใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี่ก็คือเห็นของจริงแล้วครับแล้วก็มองเข้าไปใกล้ๆก็รู้สึกสวยดีครับ น่าสนใจน่าค้นหาครับ
ป้อม อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
ครับผม ก็จะมีขึ้นมาเป็นกลุ่มนะฮะ นี่อีกชุดนี้สังเกตดูฮะหัวเขาระยางเขาหายไปแล้วเขา ก็เปิดแล้วนะฮะน่าจะมีการ เรื่องของการขยายพันธุ์พ่นสปอร์ออกไปแล้วซึ่งจริงๆเขาจะอยู่ด้านในนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่บริเวณทางด้านนี้อีก 3-4 ตัว นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ
เขาอยู่ประมาณกี่วันครับ
และสักประมาณ2 สัปดาห์ครับผม
ครับตอนแรกก็ คิดว่าจะ ตัวใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี่ก็คือเห็นของจริงแล้วครับแล้วก็มองเข้าไปใกล้ๆก็รู้สึกสวยดีครับ น่าสนใจน่าค้นหาครับ
อ๋อต้นนี้ใช่ไหม
ครับผม ก็จะมีขึ้นมาเป็นกลุ่มนะฮะ นี่อีกชุดนี้สังเกตดูฮะหัวเขาระยางเขาหายไปแล้วเขา ก็เปิดแล้วนะฮะน่าจะมีการเรื่องของการขยายพันธุ์พ่นสปอร์ออกไปแล้วซึ่งจริงๆเขาจะอยู่ด้านในนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่บริเวณทางด้านนี้อีก 3-4 ตัว นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ
เขาอยู่ประมาณกี่วันครับ
และสักประมาณ2 สัปดาห์ครับผม โอเคครับ
มันต้องเอียงกล้องนะ
ได้ เดี๋ยวค่อยถ่ายเก็บ เนี่ยพี่
กล้องใหญ่เลย
กล้องใหญ่แล้วผมโหลด มันจะเหมือนนกฮูกนะเห็นไหม
เหมือน
มายืนห่างไม่ค่อยได้ออกเข้าป่า
เป็นไงบ้างฮะ
สวยเลยค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ก็น่ารักดีค่ะ บนนกฮูกเลย
ตัวนี้สวยสวย
นี่ ตัวเล็กค่ะ แต่ก็น่ารัก จิ้มลิ้มค่ะ
ตัวไหนไม่รู้เปื้อน
มันนกฮูก
นี่โอ้ในนี้ก็มี
ใช่ค่ะตรงนี้นี่เยอะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
ครับ
ครับเพียบดู
เขาเพียบเหรอคะ
ตัวนี้
มาใจได้นาย
โอ้นี่ก็
เออ
นี่ก็คือ กล้องนี้ได้
มันหันมันละผลกลัวมันจะโดนในตัวนึงอ่ะ
นี่ตอนที่ครั้งแรกเลย นะฮะเสร็จแล้วก็ผมก็ ผมเสร็จแล้วก็ส่ง
นอนแล้วตั้งนอนกระดินนะ เอาวางกระดินครับเอาวางกระดินแล้วก็ตั้ง ขึ้นหน่อย จะเห็นหน้าเห็นตา
ไอ้กระเร่งท่านเอา
ต้องนอนต้องแนวนอน
ในขวางนี่เหรอ
นั่นแหละครับ เอาวางเลยไม่ต้องไปสนใจวางลงกับพื้นเลย ฮะเสร็จแล้วก็โฟกัสมันได้ไหมถ้าได้ก็ดึงขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไม่ชัดถอยออกมานิดนึง
เหยียบย่ำใส่แล้วไม่ได้ละไม่ได้
เนี่ยประมาณนี้ นั่นแหละครับ กดเลย
สวย
ต้องมานอนตรงนี้ ตรงนั้นมันรก
นายก็จะให้ผลนอนอยู่ข้างนอก
มันดูติดเลย
อันนี้ตัวแรกมันใช่ไหม
เลอะเทอะเปื้อนเลย
ค่อยตรงตา พื้นที่ ไล่ดู ชอบตัวไหนที่ก็ ใช่ปะ
มันยังหาเที่ย
นี่ดูหันไปซูมเลย
อืม
ซูมเลยนะ
ถ่ายเสร็จปั๊บผมก็
เออ
ไปดอง
เออ ดีตัวเจ๊
แกก็ดึงขึ้นมาเลย เพราะว่าแกเห็นแล้วว่ามันแปลกกว่าเพื่อน นะฮะ มันแปลกกว่าที่พบเห็น
เร็วๆก็น่าจะไปละ
เพราะแกทำไว้รอแล้วล่ะเพราะว่าแกได้ตัวอย่างได้อะไรจากผมไปทั้งหมด
ใหญ่แล้วว่ะ
ไปถึงเวลาแล้ว โอ้ หายไปจ้อย เนี่ย
ได้ละ
มันจะตีหัวนะพี่หวังไปก้มแก
ตัวไหนได้อารมณ์แบบนี้แหละฮะ
ตัวนี้
มันดูเฉยๆไม่ได้อารมณ์
ใช่ครับมันต้องใช้พิมพ์อุ้ยตอนแรกเนี่ยผมถ่ายจะกดลงไปทางด้านหัว ตั้งชื่อมันพิศวงพวงมาลัยมันเหมือนพวงมาลัยเรือไงครับ
แอมมาลองนอนเนาะแอมไม่ได้บอกนอนเลย
นอนจะได้คนนอนเลยอย่าง
ได้ แต่เพียงแต่ว่ามัน
ทำไมมันดิ้นเนี่ย
ต้องตั้ง
ได้ยังไงใกล้เคียงครับผมต้องตั้งระนาบ แล้วก็แบ่งตาสองตัวเนี่ย
ให้เท่ากัน
เอาระยางของมันเนี่ยอยู่ตรง